โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะฮะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะในเกมCall of Duty World at War นะ World at War พาร์ที่ น่าจะ6นะ เมื่อกี้เพิ่งไปนั่งดูคลายสิทธิ์มานะครับ ดูแล้วดูอีกนะครับ ของพี่เอก Hard Rocker <coughs> บันอีออฟ เรากลับมาในบทของไม้เหมือนเดิมนะครับ เยี่ยมปืนไฟครับ อะไรครับ วิ่งดิครับ เกิดมาก็วิ่งเลยเหรอ ใจเย็นเพื่อน โอเค เราได้กลับมาใช้ปืน เอ้ย เรากลับมาบทของไม้แล้วเราได้กลับมาใช้ปืนนี้อีกแล้วนะ โอ้โอ้กูโดนอะไรวะ กูโดนอะไรวะ เดี๋ยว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 เหี้ย เอ้า เปิดมาก็ตาย วันนี้ฝนตกครับ อากาศไม่ค่อยดี ถ้าเห็นไม่ค่อยได้แคสเกมก็ <coughs> อย่าว่ากัน อากาศมัน <coughs> เจ็บคอครับตอนนี้ เสียงอาจจะแปลกๆนะครับ ขอลดเสียงกันนะครับ เสียงดังมากเมื่อกี้ โอเค นี่แหละ ไอ้สัตว์ นะ แล้วเพื่อนก็ตายเพราะผมไม่ได้ปาระเบิดควันให้นะครับ มันก็เลยแบบ แม่เจ้า <laughs> มาแนวพี่เนมแล้ว อ๋อ ให้เผาวะ มีปืนไฟก็ต้องให้เผาดิวะ แม่เจ้า อะไรอะไรอะไรของพวกมึง สุภารกิจอะไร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  สายยาใจเย็น คอนแหละ เสร็จไปหนึ่งมะพร้าวมะพร้าวเอ้ยกินน้ำเลยครับ อุ้ยตกใจ ไอ้สัส เนียนทำเนียนนะ เดี๋ยว รำคาญไอ้เหี้ยนั่นเหรอ แป๊บนึงนะครับ นั่นเป็นฉาก เวรกรรม ยิงไม่ตาย อะไรของพวกมึง อะไรของพวกมึง เดี๋ยวแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมมา cast เกมนี้ก็ คือพี่เนม GN Gamer นะครับ เนื่องจากผมเห็นเขา cast Crysis นะครับ ผมก็เลย อยากหาอะไรทำที่มัน ไม่ว่าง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 ผมก็เลย cast เกมนี้เลยแล้วกัดกันเฮ้ยไม่ยอมตายเหรอ อะไร คิวช็อตคิวช็อตเดี๋ยว เฮ้อรถแรง อะไรของพวกคุณ ร้อนแรงเฮ้ยปืนร้อน ระเบิด โอ้ระเบิดระเบิด อุ้ยโดนเพื่อน ใครยิงกูวะ เกือบแล้ว และยอม ไม่ เอาระเบิดไปแดก บุ้ม บูล้างผลาญ โอเค ใครอยากกินมะพร้าวย่างบ้าง มะพร้าวย่าง เหี้ย เอ้ยพวกวะโอเคพวก ตายแล้วพวกมึง ร้อนแรงครับ อุ้ย อุ้ย ใครยิงไงวะ ปืนไฟ เพื่อนยิงกูวะ ร้อนปะล่ะร้อนปะล่ะเออ ร้อนเปล่าร้อนเปล่า เออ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 โอ้ กันระเบิดอ่ะ โอ้โดนเพื่อนโอ้ โอ้ย เดี๋ยวสัตว์ มาหัวแตกอุ้ย โอ้โอ้อะไร เอ้ย มาไงวะ ใครเป็นที่อะไรครับ สัตว์ โอ๊ยเอ้ากดฟาดไม่ไปกำเบยตาย <laughs> โอเคโผล่ที่ไหนเนี่ย อ๋อโผล่ตรงนี้สินะ เมื่อกี้ผมกดฟาดไม่ได้ครับ ก็เลยตายครับ มาไงวะเฮียเมื่อกี้ ช่างมัน ตายไหม อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลุมไอ้เหี้ยแม่งลุมแป๊บ เยอะเยอะเยอะ <laughs> ระเบิดแรก เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร แน่ก็เข้ามาไอ้สัตว์ แน่ก็มาแน่ก็มา ร้อนแรงครับร้อนแรง ตายไหม เออเรียบร้อย อะไรอ่ะ เฮ้ยรถถัง เอ๊ะหวัดดี เฮ้ยหวัดดี Good work Mary Option complete Object complete เยี่ยมเจอกันพาร์ทหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย